อ่านี่เป็นหมายจับศาลจังหวัดนนทบุรีนะครับ หมายจับที่ ห้าสิบเก้าทับสองห้าหกแปด ลงวันที่ สิบห้า เดือนมกราคม สองห้าหกแปด ด้วยความอาญาครับ พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรชัยพฤกษ์ พันตำรวจโทบัญชารัตน กันทานะครับ ผู้ร้องหมายถึงผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชัยพฤกษ์ ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันโดยทุจริต หรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือน หรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์ อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหาย แก่ประชาชนและเปิดหรือยินยอมให้บุคคลอื่นใช้บัญชีเงินฝากโดยมิได้มีเจตนาใช้เพื่อตนหรือเพื่อกิจการที่ตนเกี่ยวข้องโดยประการที่รู้หรือควรรู้ว่าจะนำไปใช้ในการทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือความผิดทางอาญาอื่นใดครับ กรณีหลักฐานตามสมควรนะครับได้หรือได้กระทำความผิด ซึ่งมีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงเกิน สาม ปีนะครับได้หรือได้ได้ทำความผิดอาญา มีเหตุอันควรเชื่อว่าจะหลบหนีครับกับผมจึงต้องเชิญตัวสถานีตำรวจภูธรชัยพฤกษ์นะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งผู้ถูกจับให้ทราบนะครับสิทธิผู้ถูกจับมีสิทธิที่จะไม่ให้การและให้การก็ได้ เพื่อใช้ถ้อยคำนี้พิจารณาคดีได้ ผู้ถูกจับมีสิทธิที่จะพบและปรึกษาทนายได้ ผู้ถูกจับมีสิทธิแจ้งให้ญาติทราบหรือคนที่ไว้วางใจทราบว่าถูกจับในคดีนี้
ไอ้น้อง น้อง
<laughs>